ไม่ให้เราสร้างบ้าน ที่เป็น สไตล์ชั้นเดียวริมถนนกับหมู่บ้านนี้ ลูกค้าบอก ไม่ได้ โอเคครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ติดตามข่าวฟุตบอลรวมถึงเรื่อง TikToker ชื่อดัง และสำหรับท่านที่สนใจงานออกแบบตกแต่งภายในงานสถาปัตย์หรืออยากเรียน 3D Max และ Unreal Engine ก็สามารถติดต่อได้เช่นกันขอบคุณครับ ขึ้นไหมครับลุ้นกันนะครับ ไป ดูว่าเมืองเจริญเติบโตกันในทิศทางไหนครับ นะครับก็จะมีหน้าสนามแอนฟิลด์นะครับสนามแอนฟิลด์เห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นนะครับตอนนี้เรายืนอยู่บนโรงงานนะครับก็จะเห็นเมืองขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็คือตรงนี้จะเป็นบ้านโซนเตี้ยนะครับถัดจากโค้งตรงเข้ามากลางเมือง แล้วในเมืองนี่จะเป็นบ้าน type modern ทั้งเป็น type แบบ ประมาณ loft นะครับเป็นบ้านวิลล่านะครับเป็นพูลวิลล่า นะครับส่วนใหญ่ และ ตรงปลายทางตรงนั้นก็จะเป็นคอนโดนะครับเป็นบ้านความหนาแน่นสูงแล้วตรงนี้ก็เป็นออฟฟิศ แล้วก็จะมี ร้านค้าความหนาแน่นสูงแล้วก็บ้านพวกคอนโดก็จะอยู่ถัดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นบ้าน แนวราบ นะครับจะเป็นบ้านแนวราบทั้งหมดสวัสดีครับคุณตุตยะ ครับจะเป็นบ้านแนวราบทั้งหมดแล้วมาดูคอนโดขึ้นกันนะครับอันนี้ก็ดูแล้วก็วันนี้ไลฟ์มาเกือบจะ2 ชั่วโมงแล้ว2 ชั่วโมงจะครึ่งแล้วนะครับเก็บเวลาเอาไว้พูดคุยแชทกับเพื่อนๆก็เริ่มมีรถเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านเชิงเตี้ยทั้งหมดก็มีปลูกต้นไม้นะครับ เราก็มาดูเมืองเจริญเติบโตกัน โอเค ปล่อยให้เวลามันไหลไปดูบ้านเมืองมันขึ้นนะครับตอนนี้ก็ความต้องการที่อยู่อาศัยก็ไม่มีแล้วนะครับเมืองก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอมันขึ้นให้มันเนี่ยสังเกตว่าบ้านมันจะเป็น type แบบ luxury นะครับที่โซนในนี้จะมีบ้าน type เดียวคือ type นี้นะครับ คราวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเกษมสิรินะครับไม่ใช่แสนสิรินะครับเกษมสิรินะครับ ตรงนี้ก็จะมีโรงพยาบาลมีครบทุกอย่างสาธารณูปโภคนะครับต้นไม้ อยู่กันนะครับเดี๋ยว paint ต้นไม้ พังๆรอท้ายเมืองไปก่อนนะครับตอนนี้ คือ ตึ๊ดๆนะครับ ก็รอดูเมืองขึ้นก็เป็น buffer จากโรงงานด้วยตรงนี้ไปด้วยเลยตัว ครับอันนี้ ก็ paint ไป อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่ใช้ SketchUp เขียนขึ้นมาแล้วก็ Import เข้ามาในบ้านทรงเตี้ยนี่จะมี type เนี่ย โซนนี้ทำไมมันมีบ้านอื่นมาแซมด้วยนะอ๋อเป็นร้านค้าไหม จริงๆไม่ได้ จริงๆที่ area ซิริตรงนี้จะไม่มีบ้าน type อื่นเลยนะครับ โซนนี้จะต้องไม่มีบ้านไทยอื่นเพราะว่า จะให้เป็นบ้านอ๋อมันหลุดนอกโซนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เพ้นไปด้วยแล้วกันให้อยู่ในโซนเราเอาแค่โซนนี้นะครับตอนนี้โซนที่จะเป็นเศษ สิริเสนเนี่ยนะครับสิริแสนเนี่ยก็จะเป็นบ้านนะครับมีสาธารณูปโภคครบทุกอย่างโรงไฟฟ้าประปา ตำรวจ นะสนามเด็กเล่นให้เขาซะหน่อย นะครับสนามบาสแล้วกันนะครับให้คนมามีสนามกีฬาเล่น นิดนึงใส่สนามบาส ปึ้งแล้วก็ สนามบาสบอกว่าน่ะ มั่วแล้วเนี่ย อันนี้สนามเด็กเล่นนะ เราจะสร้างสนามบาส สนามบาสเกตบอล นะครับ โอเคบาสเกตบอล สนามบาสอยู่ท้ายเมือง นะครับเพื่อให้คนมีความสุขกัน นะครับแล้วก็ตรงโซนนี้ก่อนที่ คนจะมีที่อยู่อาศัยมา ก็จะสร้างสนามเทนนิส คอร์ตเทนนิสไว้ให้คนเข้ามาเล่นเทนนิสกัน ครับก็ทุกคนจะได้มีความสุขเพิ่มมูลค่าของที่ดินด้วยอะไรด้วย วันนี้มันมีบ้านที่อีก type หนึ่งมาขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับผสมผสานปนเปกันหมด โซนนี้เวนคืนเนี่ยขยาย area เสมสิริเนี่ย เพราะว่า รู้สึกบ้านที่ขึ้นมานี่มันจะแบบไร้ทิศไร้ทางมากไม่มีความสวยงาม แต่พื้นที่มันก็ไม่พอนะพูดถึง ตอนนี้มีปริมาณประชาชนเข้ามาอยู่ 16,000 มีโรงพยาบาลสนามเทนนิสทุกอย่าง สนามแอนฟิลด์ก็งดงาม อยากเข้ามาอยู่เมืองนี้แล้วครับตอนนี้เพิ่งจะปลูกต้นไม้ครับเต็มเมืองเลยแล้วครับแล้วก็เมื่อวานที่แล้วนี่ปลูกต้นไม้ไปแล้วนี่ไฟไหม้ครับไหม้ทั้งเมืองเลยจนกระทั่งต้องไปขุดลอกคูคลองเพื่อเอาน้ำมา เพราะว่าเมืองนี้นี่ติดทะเลก็จริงนะแต่ยังไม่ได้ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยใดๆนะครับซื้อที่ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับรอ เดี๋ยวจะทำให้มันเป็นแบบต้นปาล์ม แล้วกันไม่ต้องให้มัน นะครับจะทำปื้อเป็นต้นปาล์มออกไปเป็นต้นปาล์ม จะไม่เน้นเรื่องปริมาณผู้อยู่อาศัยมากนะเพราะตรงนี้ก็ผู้อยู่อาศัยก็มหาศาลอยู่ตรงนี้ นะครับแต่เมืองนี้จะไม่ คือสร้างมานี่ไม่ต้องการให้อยู่กันหนาแน่นแออัด อยู่ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะอันนี้หมู่บ้านเสมสิริ โครงการ2นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวปลูกต้นไม้หลัง อาคารตรงนี้นิดนึง โอเค นี่ถ้ามันไฟไหม้ก็คือ เรียบร้อยเลยเนี่ย โซนนี้เนี่ย เดี๋ยวไปสร้างระบบ เฮลิคอปเตอร์ดับเพลิงนิดนึงเพราะว่าอันตรายมาก สร้างหอสังเกตการณ์ไปสักอันนึง แล้วก็ ต้องสร้างระบบดับเพลิง เฮลิคอปเตอร์ นี่ ไว้สักอันหนึ่งนะครับไม่ได้เลย ไฟมานี่เรียบร้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็มี ดับเพลิงที่เป็นแบบ โอเค เฮลิคอปเตอร์แต่ว่าสร้างไว้ใกล้เมืองนิดนึง อันนี้คือโรง กำจัดขยะนะครับ waste processing นะครับโรงกำจัดขยะ มีโรงพยาบาล หอสังเกตการณ์กันไฟไหม้ โซนนี้ขึ้นบ้านกันแบบไร้ทิศทางมากเลยโอเคตรงนี้สวยนะครับหมู่บ้านเกษมสิริเพราะว่าตรงนี้ area นี้เราต้องการให้ใช้หมู่บ้านเป็น type เดียวเลย เพราะจะอยู่กันแบบหลวมๆนะครับทรง โซนนี้ถูกคุมโซนไว้นะครับ ปล่อยเวลาให้ run ไปเรื่อยๆ ตอนนี้มีประชากร 16,452 500 16,522 คนบวกลบๆนะครับ ก็ อันนี้เป็นบ้านที่ใช้ เขียนมานะครับเป็น type pool villa นะครับอยู่กันแบบ ไม่แออัดนะครับ ไปดูระดับ first person character นะครับไปเดินนะครับตั้งแต่ต้นไม้ มุมแรกนะครับเพื่อไปเดินป้านะครับบ้านนี้ก็จะนะครับเป็นหมู่บ้านที่วางผังมาตั้งแต่ปูถนนอย่างที่เห็นเมื่อครู่เลยนะครับ แล้วก็อยู่มุมนี้ก็เห็นโรงพยาบาลด้วยนะครับมุมเท่ๆสวยๆ นะครับ ของเมืองนะครับอันนี้ ก็จะมองไปก็จะเห็นเป็นสวนร่มรื่นของหมู่บ้าน นะครับขาดแต่วัดนะ เดี๋ยวจะเขียนเดี๋ยวจะทำแบบวัดเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นเมืองอุตสาหกรรมแล้วนะครับออกจากนอกเมืองใดๆตรงนี้ก็จะมีหอสังเกตการณ์นี้เป็นเมืองใหม่ที่เมืองแล้วก็อันนี้ก็เข้าไปในเมืองแล้วอันนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นนอกเมืองก็ได้นะครับแต่ว่าอยู่กันแบบ หลวมๆนะครับ แล้วก็ออกแบบให้เป็นแบบอยู่กันแบบโค้งๆตามโค้งถนน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวปลูกต้นไม้ในส่วนที่มัน ไม่มีคนเข้าไปอยู่เพื่อให้มันดูร่มรื่น นะครับ จะมีคนอยู่หรือไม่ไปอยู่ไม่รู้เราก็ให้มันปลูกต้นไม้ไปนะครับ ให้มันดูแบบร่มรื่นร่มรื่นไปนะครับ ไม่ต้องการให้มันอยู่กันแบบแออัด นะครับนี่ก็คือโซน อันนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะไม่ต้องการให้อยู่แออัดนะครับจะมีไม่กี่ยูนิตนะครับตรงนี้จะเป็นบ้านค่อนข้างอยู่ที่มี high grade นิดนึงนะครับตรงนี้จะ high grade นิดนึงจะไม่สร้างแบบแออัดนะครับมีที่ดิน พอสมควรนะครับตรงนี้ก็จะมีสนามบาสสนามเด็กเล่นนะครับก็ปลูกต้นไม้ให้หนาๆเลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือระบบดับเพลิงต้องดีนะครับเพราะว่า แล้วก็ถนนมันวิ่งในลักษณะทรงอย่างนี้เนี่ยรถมันจะเข้าไปดับเพลิงได้ลำบากก็เลยต้องใช้ โอเคจบด้วย approach สวยๆของเมืองใหม่สร้างมานิดนึงนะครับ อันนี้นะครับก็คือนะครับเป็นเมือง ต้นไม้หนาแน่นทีเดียว แต่เมืองนี้สร้างไปสร้างมานี่สร้างเร็วๆนี่ก็สวยเหมือนกันนะ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ก็เข้ามาก็จะไปเจอถนน นะครับก็จะมีหมู่บ้าน เจอถนน6เลนนะครับซึ่งเป็นถนนใหญ่ วิ่งเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันติดกับสวนสาธารณะแล้วข้ามไปนิดเดียวนี่ก็จะไปเจอ สวนสัตว์ละนะครับตรงนี้ คนเป็นไรไม่รู้ไม่พอใจอะไรกัน แต่ก่อนตรงนี้มันเคยเป็นหลังเมือง นะครับไปดูผังตรงนี้ ก็จะอยู่กันแบบเรียบร้อยสวยงามตรงนี้ คือคอนเซปต์คือไม่อยากจะสร้างให้บ้านอยู่กันแบบ เบียดเสียดเยียดยัดนะครับยัดเยียด ก็เลยสร้างให้เป็นหมู่บ้านเซิงอยู่กันตามพื้นที่นะครับสร้างได้เท่าที่สร้าง นะครับไม่ไปปรับพื้นที่อะไรมันมากนะครับก็จะเป็นบ้านไทยส่วนบ้านไทยนี่ก็จะ ออกแบบเองนะครับออกแบบเองใช้ SketchUp เขียนขึ้นมานะครับอันนี้ จบด้วย approach งามๆตรงนี้ สรุปสุดท้ายนะครับมีประชากรเข้ามาย้ายเข้ามาอยู่ที่เมืองนี้แล้วอยู่ที่ 16,950 คนนะครับ 16,950 คนตรงนี้ก็โอ้มุมนี้สวยนะครับ approach นี้ แล้วก็จะจบคลิปนี้ไว้ที่ตรงนี้คนจะถึง 17,000 คนไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ approach สวยๆของเมืองนี้นะครับแล้วก็มีภูเขาอยู่โน่นริมๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้าน ดูแล้วเป็นโครงการที่ค่อนข้างน่าอยู่นิดนึง มองไปทางขวานะครับก็จะมี เห็นเป็นสวนสนามตรงนี้น่าจะเป็น น่ะ ทางด่วนรถไฟฟ้าเดี๋ยวต้องหาสาธารณูปโภคมาลงแถวๆนี้นิดนึงนะครับอาจจะเป็นรถไฟฟ้าใดๆ นะครับ โอเค approach สวยๆตรงนี้เราวันนี้ก็ ไลฟ์มานี้เอาไปเอามาก็2 ชั่วโมงครึ่งและได้ตามเป้าเก็บเวลาเอาไว้ให้โทรพูดคุยกับเพื่อนๆได้นะครับ จะกะว่าเอาไว้แชทใน โอเคลดเวลานิดนึงนะครับเมืองขึ้นสวยงาม นะครับดูเป็น realistic มากนะเกมนี้นะครับ มันมีเวอร์มันมี สองละ มันมีเวอร์ชั่น2แล้วนะครับ แต่ว่ามัน เรียกว่ายังไงอ่ะ มันมีรถเมล์ด้วยนะ มันมีคล้ายๆว่ามันยัง modify แบบบ้านอะไรเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวไปศึกษาก่อนว่ามันเอาแบบบ้านเข้าไปได้เหมือนอย่างนี้ไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันใน ตัวต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
พี่น่ะเป็นคนเซอร์เซอร์บ้านพี่หลังน้อยไม่ได้ใหญ่เลอะเลอะแต่บ้านพี่มีเบอร์น้ำอันเบลเลอร์พี่ไม่ได้รวยแต่